Born from the sea, we belong to the sea.
ครับสวัสดีครับผม What the Top นะครับ วันนี้เราจะมาสุ่มสกินไอริกันนะครับ ไม่ให้เสียเวลาเดี๋ยวเราไปสุ่มพร้อมกันเลยนะครับ สุ่มฟรีครั้งที่หนึ่งจัดไป เรียบร้อยครับผมจังหวะนี้เปิดครั้งแรกสกินฟอร์เรนมาแล้วครับผม เปิดฟรีครั้งที่สองจัดไป มาแล้วครับผมจังหวะนี้สกินอาดูอินครับผมอือหืออะไรจะขนาดนั้น จี เอ็ม จังหวะนี้ผมได้สกินฟอร์เรนสองครั้งเลยนะครับ สุ่มหกครั้งนะครับ ได้มาสามสกินนะครับ สกินฟอร์เรนสองนะครับ แล้วก็สกินอาดูอินอีกหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวเราเอาสกินเช่ากับเพชรแดงนะครับ ไปแลกเพื่อเล่นอีกหนึ่งครั้งนะครับผม เรียบร้อยครับผม จังหวะนี้ได้ปลามาหนึ่งตัวนะครับ กับเพชรแดงอีกห้าสิบเพชรนะครับผม เดี๋ยวเราไปแลกรับรางวัลกันเลยนะครับ สกินฟอร์เรนกับสกินอาดูอินนะครับผม
Mm, the fragrance of romance is truly intoxicating.
The ocean needs me. For the sea. The ocean needs me. Cutting waves. Into the sea.
Catch that little
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ